ผมบอกว่าผมยินดีที่จะรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ นะครับแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินการเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการทำสำรวจออกแบบไว้นะครับและการที่จะมีการปรับปรุงหรือนะวันนี้ผมก็บอกว่าเราพร้อมที่จะรับฟังข้อคิดเห็นแล้วก็พร้อมที่จะให้ ดูว่าในเรื่องของโครงการนี้เป็นอย่างไรเพราะว่าในเรื่องของภาพที่ออกมาหรือว่าข้อมูลที่ออกมาเนี่ย เป็นข้อมูลแค่ในระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไหนครับบางฝั่งก็ยังบอกว่าเป็นต้นไม้อายุเป็นร้อยปี นะครับที่ได้มีการตัดโค่นแล้วก็จะมีการปลูกปาล์มปลูกอินทผลัมเต็มพื้นที่ชายหาดแทนต้นไม้เดิมซึ่งผมก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าต้นไม้เดิมเนี่ยซึ่งมีอยู่ตทั้งหาดเนี่ยประมาณ900กว่าต้นทุกชนิดนี้ที่เราได้มีการสำรวจเพราะก่อนที่จะทำโครงการนี้เนี่ยสำรวจตั้งแต่ปี 62 สำรวจว่าต้นไม้มีกี่ต้นต้นอะไรบ้างตั้งอยู่จุดไหนแล้วก็สภาพแต่ละต้นเป็นอย่างไรแล้วก็แนวทางในการพัฒนาจะเป็นในรูปแบบไหนเพราะฉะนั้นก็จึง ใช้ลักษณะวิธีว่าใช้ต้นไม้บางต้นนะครับที่อยู่ในสภาพแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีการตัดหรือย้ายเราก็ต้องมีการดำเนินการแต่ว่าในเรื่องของการที่เราจะต้องใช้ต้นไม้ มาปลูกทดแทนก็ต้องเป็นต้นไม้ที่อยู่ใน อยู่เป็นต้นไม้อาจจะเรียกว่าต้นไม้ประจำถิ่นต้นไม้ที่เข้ากับทะเลไม่ได้เอาอินทผลัมหรือว่า ต้นปาล์มมาปลูกทั้งหาดตามที่ได้มีการพูดถึง แต่ไม่ได้มีการจะต้องเราก็จะต้องย้ายนะเพราะว่าตอนนี้เรามีการขยายพื้นที่จอดรถไป3 เมตรเนี่ย ในส่วนของ3 เมตรเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่มีการปลูกไม้อยู่แล้วอย่างเช่นต้นปาล์มอินทผลัมเนี่ยเราก็จะต้องขยับ นะครับขยับไปซึ่งต้นไม้เดิมเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ายังอยู่อีก 75% นะครับแล้วก็ตลอดหาดเนี่ย ก็เป็นพื้นที่ที่มี พื้นที่สีเขียวเนี่ย ไม่ได้เต็มพื้นที่ทั้งชายหาดอยู่แล้วนะครับถ้าดูจาก ข้อเท็จจริงภาพ Bird Eye View ที่มองจากมุมสูงลงมาว่าตลอดหาดเป็นอย่างไรนี่เป็นการสำรวจที่ก่อนที่จะมีการสำรวจออกแบบการวางต้นไม้หรืออะไรต่างๆเหล่านั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะเราพร้อมที่จะรับซึ่งข้อคิดเห็นที่ให้ความเห็นมาตอนนี้ที่ผมอ่านดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ต้นไม้พื้นที่ ต้นไม้ที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นมะพร้าวหรือต้นอะไรเนี่ย ก็เป็นตามหลักการของเราอยู่แล้วเราสำรวจแม้แต่ละชนิดเลยว่าต้นมะพร้าวเนี่ย ตลอดหาดที่เราอาจจะเห็นมีอยู่กี่ต้นเนี่ยมันก็มีอยู่ประมาณสักเกือบ300ต้น หูกวางมีอยู่ประมาณ125ต้น นะแล้วก็ยังมีต้นอื่นๆอีกทั้งหมดประมาณทั้ง900กว่าต้นนะครับแล้วต้นไม้ที่เป็นต้นไม้มีค่าต้นไม้สำคัญอย่างเช่นต้นเกต ก็ยังอยู่ต้นอินทรีย์ก็ยังอยู่อันนี้มันมีในรายละเอียดเรามีทั้งหมดมีการสำรวจไว้อยู่แล้วซึ่งตามข้อคิดเห็นของไม่ว่าจะเป็นเพจต่างๆของคนดีไซน์หรืออะไรเนี่ยก็ให้ข้อคิดเห็นไว้ประมาณนี้เช่นเดียวกันในเรื่องของการอนุรักษ์ต้นไม้ซึ่งเราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นที่เราคำนึงถึงตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเราจะชวนกันมานั่งคุยว่าตอนนี้มันเป็นลักษณะข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ ต้นไม้ที่ได้มีการตัดโค่นออกไปนะครับและต้องมีการล้อมย้ายออกไปจะทำยังไง แล้วต้นไม้ที่ทำเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีขนาดไหนอายุเท่าไหร่ก็ถือว่ามันเป็นส่วนของการทำงานซึ่งเราก็พร้อมนะครับในทุกเรื่อง ที่จะให้ข้อมูลนะครับพร้อมที่จะชี้แจงบนข้อเท็จจริงและแนวทางในการดำเนินการ